พร้อมหน้าพร้อมตากัน นะครับ วันนี้นะครับถ้าขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ ต้องกราบขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ ก็เนื่องจากเรารอ คณะทัวร์นะครับของพี่อิสระนะครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพ นะครับ ได้ยินว่า ป้าอ้วนกระซิบมาบอกออกเดินทางตั้งแต่ ตี 4นะครับเพิ่งมาถึงนะครับตอนเกือบจะ2 ทุ่มนะครับ เดินทางมาราธอนมากนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้า ร่วมงานนะครับตุ้มโฮมในวันนี้นะครับ ก็ลุงพลเองก็คงจะขอกล่าวขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ทุกท่านสละเวลาอันมีค่านะครับ เดินทาง ข้ามวันข้ามคืนนะครับก่อนจะมาถึงที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ
ครับ
ภาพแห่งความทรงจำในวันนี้นะครับ จะ ติดตาตรึงใจพวกเราไปอีกนานแสนนานนะครับก็ขอให้
ครับ
ความรักความสามัคคีที่เรามีต่อกันแบบนี้นะครับ ยั่งยืน เป็นหมื่นหมื่นปีนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุก ๆ ท่านมาในที่นี้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะครับลุงพลนะครับในโอกาสกล่าวต้อนรับก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับขอเรียนเชิญป้าแตนอีกนิดนึงนะครับเอาแบบสั้นๆนะครับทักทายเดี๋ยววันนี้จะให้ผู้นำชุมชนได้คุยด้วย
ก็ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณผู้นำหมู่บ้าน ขอบคุณ ชาวบ้านนะคะ ที่เราได้มาพึ่งใบบุญนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ช่วยงานองค์ปู่ในปีนี้น่ะให้สวยงามนะเราก็คือ ชาวบ้านคนหนึ่งนะคะ ที่อยากจะอยู่ตรงไหน เราก็อยากให้หมู่บ้านเรามีความเจริญ มีสิ่งดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นลุงพลป้าแตนก็ แล้วก็ FC นะคะทุกท่านที่ร่วมทำกิจกรรมดีทุกครั้งเนี่ยเราทำด้วยความรู้สึกที่เรารักบ้านเกิดรักถิ่นที่อยู่อาศัย เราอยากทำให้ ที่ที่เราอยู่เนี่ยมันขึ้น ถึงแม้จะเล็กน้อยเป็นส่วนเล็กๆแต่เราก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้มีส่วนทำให้ เกิดความรักความสามัคคีกัน มากขึ้นในชุมชน ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เดินทางมาร่วมงานบวงสรวงปู่ปาริจิตนาคราช ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับนะครับเป็นความพูดของป้าแตนนะครับท่านต่อไปนะครับผมอยากเรียนเชิญท่านนายก เทศมนตรีนะครับตำบลกุดเรือคำกล่าวต้อนรับกล่าวทักทายนะครับ เป็นตัวแทนนะครับผู้นำชุมชนที่จะทักทายนะครับหลังจากเราอยู่ที่นี่มานะครับเดินทางมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันที่18มิถุนายนนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกครับ
ก็ยินดีต้อนรับ FC แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ลุงพลป้าแตน มาอยู่ที่ กุดเรือคำ กับผู้นำชุมชน นะครับ ท่านฟังทางฝ่ายปกครองทางฝ่ายบริหารทางท่านนายก นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับตั้งแต่ปี65เนาะ นะครับก็เราก็ได้
นี่ก็เป็นภาพที่ปลื้มปิตินะคะ
ลุงพลป้าแตนขออนุญาตสร้างหลวงปู่ปริจิตร ท่านนายกว่าแข็งแรงก็อนุญาตนะครับให้สร้าง ครับตลอดระยะเวลาที่ลุงพลป้าแตนมาอยู่ก็สร้างคุณงามความดี นะครับ ร่วมกันพัฒนาชุมชนที่เรามาอยู่ รักในพื้นที่ที่เรามาอยู่ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ครับมีแต่สร้างคุณประโยชน์ให้ ชุมชนตำบลกุลคำทั้ง9หมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นผ้าป่า กับงานทุกอย่างในชุมชนเรา ที่ชุมชนเราทำกิจกรรมต่างๆลุงพลป้าแตนก็ได้ร่วม วันนี้ถือว่า เราได้ สมาชิกใหม่ นะครับที่มาร่วมพัฒนาตำบลกุลคำของเรา
ท่านนายกกล่าวได้ดีมากเลยนะคะ
นะครับร่วมกันพัฒนา ร่วมสร้าง ครับพี่น้องเราทุกสุขก็ร่วมกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกู้ภัย ลุงพลป้าแตนก็ช่วย นะครับตายขนจนช่วยป่วยส่ง ครับลุงพลป้าแตนก็ได้ช่วยมาตลอดกู้ภัยเรา นะครับซึ่งเป็น หน่วยงานที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในชุมชนเรา ครับลุงพลป้าแตน ช่วยนายกตลอดนะครับที่มาอยู่ในตำบลกุลคำของเรา วันนี้ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่มาร่วมงานบวงสรวงหลวงปู่ปริจิตรของเรา นะครับวันนี้ เราศรัทธาในหลวงปู่ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่าน ทั่วโลกต่างแดนก็มาในวันนี้เนาะ เรามาทำความดีร่วมกัน ใครไม่รักก็ไม่ว่าเราในกลุ่มของเราเรารักกัน นะครับรักกัน นะครับเราอยู่ในชุมชนเดียวกันไม่ว่า FC อยู่ต่างแดนลุงพลป้าแตนสร้างคุณงามความดี FC ก็ช่วย ไม่ได้เกินกำลังศรัทธาของตัวเองคนละนิดละหน่อย ไม่ว่างาน ทาสีรั้ววัดกุลคำผมก็ได้ยังภูมิใจอยู่ งานชุมชน ที่เรา ทำความดีร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทางผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์คุณมีเนาะ ท่านผู้ใหญ่ เหมา ผู้ใหญ่เทิด สร้างคอนกรีตลุงพลป้าแตนก็ไม่ลืมช่วยเราตลอด เงินไม่เยอะนะครับแต่น้ำใจมันยิ่งใหญ่
เมื่ออยู่บ่มีอาตังบ่ เมื่ออยู่มีอาตัง
ฉะนั้นเรา FC ทุกคน นะครับที่ลุงพลป้าแตนสร้างคุณงามความดีก็ให้ช่วยกัน ครับช่วยกัน
หืม
อีกไม่นานก็
คลิปยาวๆไปเลย
เราจะปูกระเบื้องเนาะปูกระเบื้อง รอบโบสถ์กุลคำ
ไม่ได้หาบ่หาชื่อได้บ่
นะครับก็ปรึกษากันแล้วนะครับ เราไม่ได้เยอะนะเราสร้างความดีร่วมกัน ให้มันทำบุญกุศลมันทำความดี นะครับ บุญไม่มีขายใครอยากได้ทำเอา ความดีไม่มีขายใครอยากได้ทำเอา
ขอหัวใจรัวๆนะคะให้กับท่านนายก
ฉะนั้นวันนี้ งานที่
กุดเรือคำด้วยนะคะ
เป็นประโยชน์แก่ชุมชน
เพิ่นกล่าวได้ดีมากเลยค่ะ
ให้ FC เราช่วยกัน นะครับเป็นพลังใจช่วยลุงพลป้าแตนครับวันนี้ก็ขอบคุณ FC ทั่วโลกครับที่มา งานบวงสรวงในวันนี้ถือว่าจะจัดทุกปีน้องพลป้าแตนเนาะจัดทุกปี
ครับ ครับ
ช่วงนี้เนาะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านนะครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณท่านนายกนะครับ ท่านต่อไปผมอยาก
เดี๋ยวฟังท่านนายกบอกแก้ว
เรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวกำนันก่อนนะครับขออภัยนะครับผมเดินออกมาหน้าขออภัยด้วยนะครับขอ
เดี๋ยวกำนัน ก่อน
นะครับท่านกำนันถึงความรู้สึกนะครับที่มีโอกาสนะครับ
เสียงโทรศัพท์ใคร
ครับผม ชยาบุภาสวยนะครับ เป็นกำนันใหม่ๆเลยนะครับ <laughs> สำหรับในตอนนี้นะครับ ผมก็ รู้สึกมีความยินดีนะครับ ที่ ลุงพลป้าแตนมาอยู่ที่นี่นะครับ เพราะว่าจะได้ ครับฮัลโหลครับ จะได้พัฒนานะครับดู ในชุมชนของเรานะครับชุมชนของกุลคำของเรานะครับ ว่าผมดูที่ผ่านๆมาก็ในการทำงานก็โอเคอยู่นะครับสำหรับลุงพลป้าแตนนะครับ ก็สร้างผลประโยชน์อย่างที่ท่านนายกพูดนะครับ ที่จำปาดงนะ ที่ผ่านๆมาก็คือที่จำปาดง ก็เห็น FC นะครับสนับสนุนในการเทคอนกรีตนะ
ครับ
ผมก็ ยินดีนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในตรงนี้
ครับ
นะครับ ผมก็เห็นในการทำงานของ FC แล้วก็ทางลุงพลป้าแตนผมก็โอเคนะครับ ครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับนะครับท่านต่อไปนะครับเดี๋ยวเรานะครับให้ ท่านนายกแก้วหลังจากปีที่แล้วท่านก็มาร่วมงานกับเรานะครับท่านได้แสดงวิสัยทัศน์ไว้นะครับผมยังประทับใจไม่รู้ลืมนะครับ เพราะปีที่แล้วท่านมาถึงปุ๊บยังไม่รู้จักกันเลยนะครับผมยื่นไมค์ให้ท่านพูดเลยผมจำได้เนาะนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับ ก็เรียนท่าน ลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็ท่าน
ท่านนายกบ่อแก้วนะคะ
นายกพงพานายกรัศมี ท่านกำนันท่าน ผู้ใหญ่บ้านโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่เทิดกับผู้ใหญ่หมอเนาะแล้วก็ ผู้ใหญ่ วานิช โตรศรีนะครับที่ความคุ้นเคยกันเป็นพิเศษ วันนี้นะครับผมก็นายสมานสุขสุนันท์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้วก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ซึ่งกิจกรรมวันนี้เนี่ย สืบเนื่องมาจาก คุณอนุวัฒน์กับท่านผู้ใหญ่วานิชไปหาผมที่บ้าน เชิญชวนผมนะครับผมก็ยินดีตลอดนะครับตรงนี้ผมยินดีด้วยนะครับตรงนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี คนเราเนี่ยการจะทำความดีต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่ตัวเรานะครับคนอื่นเขาอาจจะมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เราทำความดีแล้วเนี่ยเรารู้สึกของเราเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ตำบลบ่อแก้ว ซึ่ง อยู่ติดเขตกับตำบลกุลคำเนาะ ท่านผู้ใหญ่ท่านนายกพงพา ก็ถือว่าบ่อแก้วถือว่าเป็นอานิสงส์ อีกตำบลหนึ่งนะครับที่ได้มี แหล่งท่องเที่ยว แล้วก็สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของ อำเภอวานอนและก็อำเภอบ้านม่วงติดเขตกันนะครับผมรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ ประทับใจนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็อยากเล่า ความนะครับที่ผ่านมานะครับซึ่ง ถนนเส้นนี้เนี่ยนะครับ ที่ทำถนนลาดยางใหม่เนี่ยนะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อปีที่แล้วรัฐมนตรี คมนาคมสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับโดยเฉพาะท่านสสเกษมนะครับบอกว่าท่านนายกสมานทำโครงการส่งให้ผมเลยรัฐมนตรีจะมา ผมก็เลยส่ง2โครงการโครงการเส้น บ้านประชาดอกไม้มาออกบ้านจำปาห้วยน้ำเที่ยงและไอ้เส้นหนึ่งบ้าน หนองระพุกคำพูทองหนองพอกส่ง2โครงการก็ได้ทั้ง2โครงการเลยนะครับก็ถือว่า ตอนนั้นเนี่ยผมไม่อยู่ให้รองปณีส่งแทนผมไปอบรมที่อุดรให้รองปณีสร้อยด้านเป็นคนส่งยื่นกับท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็เลยได้มาเส้นนี้ก็เลยผมก็ประทับใจกับพี่น้องชาวตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงและอำเภอวานอนได้เชื่อมต่อแหล่งท่องเที่ยวเราอีกแหล่งหนึ่งก็คือเป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งนะครับที่พวกเราไม่น่าจะมองข้ามเลยนะครับผมรู้สึก ทำความรู้จักเท่าที่ควรแต่มาวันนี้เนี่ยนะครับผมต้องขอขอบคุณ ลุงพลและก็ป้าแตนนะครับแล้วก็คุณอนุวัฒน์ที่มุ่งมั่นนะครับพัฒนาแล้วก็ทำแหล่งท่องเที่ยวแหล่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะหลวงปู่ปริจิตรนคราชตรงนี้เนี่ยนะครับให้เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยซึ่งหลายๆคนเนี่ยสักการะบูชาก็เกิดเป็นสิริมงคลต่อตัวเองต่อครอบครัวหลายคนนะครับอยู่ที่ ศรัทธาอยู่ที่ความเคารพนับถือของแต่ละท่านนะครับเราไม่สามารถที่จะไป บังคับไประบุให้ใครคนใดคนหนึ่งที่มาต้องมาตรงนี้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมีความเชื่อนะครับความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับมีความเจริญก้าวหน้านะครับผมก็คงจะ ให้กิจกรรมตรงนี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จงเจริญรุ่งเรืองและก็ให้พี่น้องเราในทั่วทั้งประเทศเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวอำเภอบ้านม่วงและอำเภอวานอนตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านนายกครับขอบคุณเสียง นะครับผมบอกแล้วอย่าให้ท่านนะครับมันซึ้งเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นท่านนายกนะครับที่มาเดินทางไกลมานิดนึงนะครับเป็นนายกจากดงหม้อทองนะครับท่านนายกรัศมีนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับ ผมร้อยตำรวจเอกรัศมีสายแก่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงมะทองอำเภอบ้านม่วงนะครับ มิตรภาพที่ดีคือการ มีน้ำใจให้กันนะครับมีความรักกันนะครับเรียนท่านลุงพลป้าแตนผู้นำชุมชนผู้มีเกียรตินะครับ FC ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ผมก็รู้สึก ซาบซึ้งนะในเรื่อง การที่ได้มีกิจกรรมที่ดีนะครับดูแล้วนะครับ FC ต่างๆของลุงพลนะครับที่มาสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมมาครั้งแรกนะครับก็ขอชื่นชม FC นะครับไม่ว่า มาทุกทั่วสารทิศนะครับผู้นำชุมชนพี่น้องประชาชน ชาวบ้านนะครับที่อยู่ใกล้เคียงนะครับที่ได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับผมก็ขอให้กิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่พวกเราจดจำนะครับแล้วก็ร่วมกันสร้างนะครับให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวตำบล ที่เราอยู่นี้แล้วก็ใกล้เคียงแล้วก็ ประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายกนะครับขอบคุณมากครับนะครับที่ให้ นะครับกำลังใจพวกเรานะครับขอบท่านต่อไปนะครับขอเชิญนะครับท่าน ผู้ใหญ่นะครับเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่กับเรานะครับบ้านผู้ใหญ่บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับท่านผู้ใหญ่สุนทรเดชโฮมนะครับได้ทักทายนะครับ
ครับผมสำหรับผมนะผมก็ดีใจที่ได้มาร่วมในงานในวันนี้นะผมก็ในส่วนก่อนๆนะผมอาจจะได้มาไม่ได้มาเพราะว่ามันก็ติดภารกิจนะผมแต่ในวันนี้ที่ผมได้มาร่วมในงานนี้ก็ดีใจนะผมดีใจที่เห็น FC หรือว่าลุงพลป้าแตนนะผมแต่จริงๆนะผมก็เชียร์นะผมเชียร์แล้วก็ยังไงก็ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะผมที่ท่านได้ให้มาผมได้มาร่วมในกิจกรรมในวันนี้นะผมก็เป็นกิจกรรมดีๆนะผมก็หวังว่าจะได้ร่วมในกิจกรรมนี้ตลอดไปนะผมครับขอขอบพระคุณนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับทีนี้นะครับมาถึงเจ้าภาพนะครับบ้านหมู่5นะครับท่าน เทิดศักดิ์นะครับอุ่นวิเศษนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับชาวบ้าน ตำบลใกล้เคียงนะครับที่มาร่วมกิจกรรม ในวันนี้นะครับผมก็ มีความปลื้มปิตินะครับมาตั้งแต่ลุงพลป้าแตนที่ย่างก้าวเข้ามาอยู่ในจำปาดง ในวันแรกนะครับจนปลื้มปิติจนณทุกวันนี้นะครับร่วมกิจกรรมต่างๆในงานพัฒนาต่างๆนะครับที่ ร่วมกับชุมชนของเรานะครับที่ ล่าสุดนะครับก็มีการ ทำถนนคอนกรีตลงสู่วัดดอนสวรรค์นะครับโดยเฉพาะผมก็ปลื้มนะครับปลื้มกับลุงพลป้าแตนนะครับช่วยกันกับ FC ทุกท่านทุกชอกทุกมุมนะครับกับ FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมนะครับ YouTube ทุกช่อง นะครับที่ช่วยกันนะครับร่วมทำถนนสายหลักนะครับ วัดดอนสวรรค์นะครับก็ยินดีมากเลยนะครับผมปลื้มมากในงานกิจกรรมตรงนี้นะครับสำหรับผมนะครับสำหรับลุงพลป้าแตนนะครับก็ด้วยความปลื้มปิติยินดีทุกปีนะครับที่ย่างเข้ามาอยู่ จำปาดงนะครับหมู่ 5 หมู่ 6นะครับก็สำหรับใน หน้าที่ ตัวแทนนะครับผู้นำชุมชนนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะก็นอกจากความที่ พัฒนา นะครับช่วยกันนะครับตามที่เราที่มีกำลังที่จะ ช่วยเหลือชุมชนของเรานะครับในด้านงานกิจกรรมต่างๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ไม่ขอพูดอะไรมากนะครับอยู่ในใจก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับก็ขอพูดแค่นี้นะครับสำหรับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่เทิดศักดิ์อุ่นวิเศษนะครับในฐานะเจ้าบ้านอีกคนหนึ่งนะครับเต็นท์ที่ช่วยกันเนี่ยนะครับผู้ใหญ่บ้านที่ช่วยกันทั้งนั้นนะครับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลกุดเรือคำนะครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนท่าน ลุงพลป้าแตนนะครับเนาะขอกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องเกียรติ ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านฝ่ายปกครองฝ่ายบริหาร ผมผู้ใหญ่ดมแดงฤทธิโคตรผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลกุลคำนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ดีใจนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ลุงพลป้าแตนนะครับ เป็นเกียรติที่ได้มา ร่วมกิจกรรมในวันนี้ นะครับขอบคุณป้าแตนลุงพล ทุกภาคส่วนนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับก็มี นางรำนะครับเนาะจะมีนางรำมาขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับทุก ภาคส่วนป้าแตนลุงพลครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านนะครับอาจจะนะครับรอสักนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราได้คุยกันให้ทั่วถึงนะครับเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับต่อไปเป็นเจ้าภาพอีกท่านหนึ่งนะครับที่มานะครับทำงานกันนะครับท่านผู้ใหญ่หมู่6นะครับท่านผู้ใหญ่เหมานะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับนะครับก็ขอ สวัสดีนะครับ ยูทูบเบอร์ FC ทุกท่านนะครับแล้วก็เรียนท่านกำนันสยาบูชาสวยนะครับกำนันตำบลกุลคำ ท่านนายกทุกตำบลนะครับลุงพลป้าแตน คุณวัฒน์นะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับผมเป็นคน ยืนยันนะครับว่าที่เปิดรับลุงพลป้าแตนเข้ามานะครับเป็นประชาคมชาวบ้าน นะครับก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุงพลป้าแตน มาช่วยนะครับผมก็ประทับใจ หลายๆเรื่องนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ช่วยกันนะครับช่วยชุมชนเรานะครับ สิ่งแรกก็คือ ถนนนะสายวัดดอนสวรรค์นะครับที่แรกผมลุงพลป้าแตนไปทอดกฐินนะได้เงินอยู่แสนกว่าบาท ถนนมัน400,000นะ ลุงพลป้าแตนก็ว่า ไปเอามาก่อนได้ไหม เดี๋ยวลุงพลจะช่วย คราวนี้ยูทูบเบอร์นะครับทั้งช่องเสียบอย คุณแอนหลายๆช่องนะครับที่ถ้างั้นเราไลฟ์สดดีไหมฮะ2 ชั่วโมงได้เงิน 450,000นะครับ ขอบคุณนะครับยูทูบเบอร์ทุกท่าน FC ทั่วโลกนะครับที่เป็น FC ลุงพลป้าแตนที่มอบถนนเส้น สาย วัดดอนสวรรค์นะครับลง 400,000 กว่าสร้างความดีร่วมกันนะครับ อ้าว ผมคิดเห็นตั้งแต่ป้าแตนพูดตั้งแต่ที่แรกหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับ ชุมชนชาวผู้ไทยเราก็ ให้ความเย็นกับลุงพลป้าแตนนะครับก็ยังทุกวันนี้ก็ยังให้ความร่มเย็นอยู่เสมอนะครับผมไม่เคยทอดทิ้งเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่เนาะนะครับขอเรียนท่านรองครับขอเรียนเชิญนะครับได้แสดง
ครับขอบคุณครับ เรียนท่าน ลุงพลป้าแตนท่านนายก สุสนันท์นะครับเพื่อน แต่คนละรุ่น <laughs> ครับ ขอขอบคุณนะครับที่ มีวันนี้นะครับครับผมที่จริง บ้านจำปาดงสองหมู่เป็นบ้านผู้ไทยเด้อ ท่านแม่นผมบอกผู้ไทยบัดยันเพื่อนมีผู้ยักนำนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอพูดไทยหน่อยเกจิอาจารย์ที่ดังสมัยนั้นท่านเป็น เจ้าคณะอำเภอ3อำเภออำเภอวานอนอำเภออากาศอำเภอบ้านม่วง นะครับตอนนี้นะครับก็อยากจะได้เจดีย์ของท่านตั้งงบประมาณไว้12 ล้าน แต่ตอนนี้ได้แล้ว2 ล้าน
เหลืออีกนิดหน่อย
<laughs> เหลืออีกนิดหน่อยถ้าลุงพลป้าแตนหรือว่า FC เราช่วยกัน ผมหวังว่าจิ๊บจอย ผมหวังว่าจะจิ๊บจอย นะครับ ทางภูไทยบ้านจำปาดงทั้งสองหมู่ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ เราตลอดนะครับท่านต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับหนองลาดนะครับจากดงบ่อทองนะครับ